ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับคลิปของบังมัดคลองตันตบหน้านายสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลซึ่งหลายคนก็อยากรู้ซะเหลือเกินเลยครับว่าสาเหตุการทะเลาะกันครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่
พี่เก็บไว้ก่อนนะเผื่อไอ้นี่มาต้องผมขอดู ครับได้ครับ โอเคนะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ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  ครับครับครับ ไปหานะโจ้โอเค
ล่าสุดครับนายวันชัยมะอินหรือว่าบังมัดคลองตันออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยกล่าวว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสักตีสองครึ่งที่ผ่านมาบริเวณลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านทองหล่อสิบสามลูกน้องตนที่เป็นเด็กรับรถในย่านทองหล่อได้โทรศัพท์มาบอกตนว่าเห็นนายสันธนะอยู่ในที่เกิดเหตุตนจึงเดินทางจากซอยหัวหมากสิบแปดพร้อมกับลูกน้องรวมตนเนี่ยเป็นสามคนขับรถไปถึงที่เกิดเหตุโดยยอมรับว่าตั้งใจไปเพื่อก่อเหตุเมื่อไปถึงลงจากรถก็ปี่เข้าไปหานายสันธนะที่ยืนกอดอกอยู่จากนั้นตนก็ต่อว่านายสันธนะด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วตบที่ใบหน้าของนายสันธนะไปหนึ่งครั้งซึ่งลูกน้องของนายสันธนะที่มีประมาณสักสิบกว่าคนก็ต่างกลูเข้ามาทำให้ลูกน้องของตนพยายามจะจับแยกตามที่ปรากฏในคลิปเหตุการณ์จึงสงบลงบังมัดบอกนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นความแค้นที่เกิดขึ้นในอดีตก่อนโควิด สิบเก้า นายสันธนะมีพฤติกรรมลักษณะไปรังแกลูกน้องตนที่รับรถในพื้นที่เอกมัยสามสิบจนทำให้ลูกน้องเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอีกทั้งตนเป็นคนในพื้นที่ต้องการให้คนในพื้นที่มีรายได้จากการรับรถเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวแต่กลับมาถูกรังแก ตนจึงมองว่าไม่เป็นธรรมรวมถึงมีคดีที่นายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือว่าสจโต้งที่นายสันธนะพูดว่าสจโต้งโดนยิงต้องเอารองเท้าไปหนุนหัวไม่ให้นอนสบายพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นการไม่ให้เกียรติกันประกอบกับตนซึ่งเป็นพี่น้องสนิทกันกับสจโต้งจึงเก็บความไม่พอใจไว้ก่อนเปิดยุทธการล่านายสันธนะขึ้นพร้อมประกาศกับลูกน้องทุกคนในพื้นที่ที่รับรู้ว่าหากนายสันธนะเข้ามาในพื้นที่ขอให้แจ้งกับตนแต่ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาลูกน้องก็ไม่พบว่านายสันธนะเข้าไปในพื้นที่สำหรับคดีความนั้นตนได้ประกาศไปแล้วว่าให้นายสันธนะไปแจ้งความตนพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและก็จะไม่หนีไปไหนด้วยยืนยันว่าจะรออยู่ที่ซอยหัวหมากสิบแปดตลอดเวลาหากอยากแก้ก็มาหาได้ตลอดส่วนที่นายสันธนะประกาศว่าจะไม่ขอแจ้งความนั้นแต่จะดำเนินการแนวทางหรือวิธีของตัวเองก็ยินดีพร้อมตลอดเวลาขอให้มาทั้งนี้ตนรู้ดีว่าการใช้กำลังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีขอโทษเยาวชนแต่มันอดไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่ชอบรังแกคนอื่นส่วนที่บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปทำไมไม่รอให้กฎหมายดำเนินการตนมองว่ามันช้าไปไม่ทันใจสำหรับคนประเภทนี้
เหตุการณ์นะครับขณะนี้วันนี้เราได้มาถึงที่บริเวณหัวหมากแถวนี้แล้วนะครับเรามาขอขออนุญาตสัมภาษณ์ทางบังมัดกันในเรื่องเหตุการณ์ที่ไปสัมผัสแก้มทางคุณสันธนะเมื่อคืนนี้นะครับว่าเหตุการณ์เป็นมายังไงครับผมรบกวนขอรบกวนบังมัดเล่ารายละเอียดให้ฟังสักนิดนึงนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็คือว่าเขารังแกพรรคพวกผมมาเยอะ รังแกประชาชนมาเยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะหลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็เราต้องออกไปปะทะเขามั่งใช่ไหมครับ
บ้าง
เออให้ให้สังคมรู้ว่าเออก็มีคนที่ไม่ยอมเขาอยู่ในประเทศไทยมีคนอื่นที่เขาไม่อยากมีปัญหาเพราะเขาไม่ชอบคนคนนี้เยอะใช่ไหม
ครับ
แต่ทุกคนไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีอะไรแต่เราถือว่าการนี้ไปทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ก็เราพร้อมที่จะเข้ามอบตัวแล้วก็พร้อมที่ให้กฎหมายดำเนินคดีกับเรา
แต่ว่าตอนนี้ทางทางคุณสันธนะเองก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความอะไรเลย
อันนั้นไม่ทราบครับแต่ถ้าทางตำรวจติดต่อมาผมก็
ก็พร้อมที่จะไป
พร้อมที่จะมอบตัวหรือจะมารับตัวตรงนี้ครับยินดีครับ
ครับผม
ผมก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนครับ
ครับแต่พอพอจะทราบต้นเรื่องเนี่ยก็คือแกมาที่นี่ก่อน
ที่ไหนฮะ
มามามาถ้าแกมาแล้วเรา
ไม่ได้มาที่นี่ครับเขาอยู่ที่นู่น
ไปไปที่อยู่ที่ร้านนะ
ที่ร้านที่ทองหล่อสิบสามครับ
ครับ
เรารู้ว่าอยู่นั้นเราตั้งใจไปหาเลย
อืม
พอดีมาจ้ากันข้างล่างพอดีเลยเขากำลังกลับเราไปถึงพอดีเลย
<laughs> ครับ
ก็เลยลงมือไปหน่อยนึงแต่พร้อมที่จะเสียค่าปรับ
ครับ
พร้อมที่จะให้กฎหมาย
ครับ
เพราะนี้กฎหมายดำเนินการไปตาม คันนองของธรรม
ไปตามกระบวนการ
ครับ
ทางกฎหมายครับ
ก็ไม่มีอะไร
ครับ ครับ ก็นี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทางบังมัดเองนะครับได้ให้
นัก นักข่าว มาสัมภาษณ์อยู่ก็ดี
ได้ให้ข้อมูลกับทางข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์
ครับอาครับมีเรียกใช้ครับ
ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนักข่าวมาสัมภาษณ์ทางบังมัดกันมากเลยนะในห้องที่ทำงานห้องนี้ของบังมัดเนี่ยก็เมื่อสักครู่นี้ก็อพยพกันทยอยออกไปกันและชุดใหญ่นะครับต้องขอบพระคุณบังมัดมากนะครับในวันนี้นะครับ
เข้าไม่ไม่ถูกหรอกครับ เอาย้อนหลังตอนนี้มันเป็นภาพ real time แต่ว่าเราจะดูย้อนหลัง
ครับ
โอเคครับครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลูกสาว ทำส่งให้ดู
ครับก็ขณะนี้นะครับเราก็ขอบังมัดแกสัมภาษณ์เป็นพิเศษนะครับก็อย่างที่บอกนะครับบังมัดแกก็เปิดอกแถลงใจมาว่า ยินดีครับถ้าหากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะแจ้งมานะครับว่าให้เรียกไปและให้ไปคุย หรือไปแจ้งข้อหาก็ยินดีพร้อมที่จะไปปฏิบัติตามกฎหมายทันทีนะครับ
แต่ผมถามนักข่าวรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงรู้ไหม
ก็เอาเป็นว่า
รู้ว่า
วันนี้ผมขออนุญาตขึ้น
ตี
สั้นๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นที่สนใจของผมต้องการเรียนเลยนะครับว่า
แล้วทำไม ข่าวไม่กล้าออกว่าอะไร
เรื่องคดีนี้ที่บังมัดเนี่ย ไป แตะแก้ม คุณสันธนะเป็นเรื่องดังประจำบ่ายวันนี้เลยนะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามกันมานะครับแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปภายหลังเนี่ย ถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องของเหตุนี้กับผม จะมารายงานให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ทราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เขาไม่ยอมรับไงเปลี่ยนเปลี่ยนฟ้องแค่นั้นเอง